เฮ้ยน้องเป็นไรครับเฮ้ยเป็นไรอ่ะ
ไม่เสือกค่ะอี หันหลังซะหยิบกระป๋องนั้นมาซะแกจงยัดมัน
เฮ้ย เฮ้ย
ตอนลุงเอทำอาหารให้ลูกชายลุงเอได้ไปเป็นประธานงานเปิดตัววัวคลอดไหมครับหลบหน่อย
เยอะแยะงานพิธีดีๆเยอะแยะให้กูเป็นประธานคลอดวัว
อรหังสัมมาสัมพุทโธภัคคะวะอภิวันตาเทมิทุกคนดูอุรังอุตังยกมือไหว้ขออาหารครับ ลุงเอคะ
สกิมิดาสกิมิดา
ลุงเอคะ
เฮ้ย
ลุงเอคะ ทดสอบระบบเบ้ขวา เสียงเรียกในเหรอครับ ผูกคอตายไป stream เกมไปโด800เอาไม่เอาลุงเอครับเคยคิดสงสัยไหมว่าถ้าเราลองแหย่ตุดแล้วเอาน้ำมันมาลาดใส่จะมีกลิ่นหอมไหมนะ
กูถามคำเดียวเลยทำเพื่อเหี้ยนะเอาน้ำมันมาลาดด่างแล้วจุดเนี่ย
ลุงเอคะหนูเสียใจมาก
เป็นอะไรอ่ะเฮ้ยน้องเป็นไรครับ เฮ้ย เป็นไรอ่ะ
ไม่เสือกค่ะอีสัตว์ ลุงเอทำตามนะครับพับเก้าอี้ลงนอนนับเก้าอี้แล้วก็บินรถมอเตอร์ไซค์
นั่นนะ เพื่อเหี้ยอะไรเนี่ยเพื่อเหี้ยอะไร
สวัสดีเกาไข่กับเกาดาร์กพร้อมกันทีครับสลับมือเกา แล้วพูดว่าพี่เฟรมขา
พี่เฟรมขาพี่เฟรมขาพี่เฟรมขา
เอต้น ลุงเอครับเดี๋ยวร้องเพลง SPD ให้ฟังนะครับ
ได้ครับ
LES Go ชวนเธอมาขยับครับ In my zone this is Thailand จะไม่มีไอโลนน
ไอสัตว์ไทยแลนด์ไม่มีโลนพ่อ
ด่าเพื่อนผมหน่อยครับชื่อเมฆเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
เมฆไอ้ควายเอ้า
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมขอโทษเพื่อนผมด้วยครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหัวซีดาน
ขอโทษพี่เมฆด้วยเนี่ยกูไบโพล่าแดกแล้วเนี่ย
ชาวนา
มึงให้ด่าแล้วให้ขอโทษ เหมือนมึงเหวอไอ้ เหมือนมึงเหวออะให้กูด่าพี่เมฆแต่พาใครขอโทษด้วยไม่ต้องดูอีกย้อนหลัง
หยิบกระป๋องจีบิดหน่อยครับแล้ว
ยัดอีกอะ
ยัดพ่องกูเป็นห่วงอีสัตว์
อ๋อ
วัวขออนุญาตกินหญ้านะแจ๊บแจ๊บแจ๊บจวบจวบจวบแหลบแหลบแหลบกรวบกรวบกรวบกราบกราบกราบปึกลงคอกินไหมเอ
มีอึกลงคอด้วย หัวชวนกูกินหญ้าน้อง
กริ๊งกริ๊งกริ๊งฮัลโหล
ฮัลโหล
โทรมาจากสรรพากรคุณปรีชาอย่าลืมมาจ่ายภาษีประจำปีด้วยนะคะ
กูทุบโทรศัพท์ทิ้งแล้ว
ลุงเอครับผมเป็นคนปากหมาทำยังไงดีบรูแอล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 เองเองเองโฮงโฮงโฮง
น้องมันคนปากหมาเนี่ยน้องมาอีแหววแหววเนี่ย
ลุงเอครับเตรียมหลบกระสุน3 2 1ตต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 ต reload แบบนะเอมาพร้อมนะ3 2 1ตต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 ต
น้องมันมี reload มันมี reload ดิ
ถ้าไม่ เจอนี่เองไอเอ
รู้ไหมออกกำลังกายมันดียังไง
อยากเป็นจีด้าก้อนแต่พุงอย่างนี้คงเป็นได้แค่บาร์บีก้อนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอุ่นไข่สะดุ้งแสงตะวัน
จะกลับมาหน้าจะเด้งเด้งเด้ง
พี่ครับอยากให้พี่เล่นเทอราเรียที่ไม่รู้ว่าจะเล่นดีไหมให้ดูคลิป200 บาทที่คุ้มค่าที่สุดในชีวิต วันนี้น้องหญิงไม่มาด้วยหรอครับโชว์พลังบุญหน่อยยิงธนูให้พวกเราดูทีทอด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  น้องหญิงมาแล้วค่ะท่านผู้เตรียมรับพลังนะคะ ลากข้างยาวเสียงไข่สั่นหญิงเอง
ที่อะไร
ลุงเอครับขอเช็คสัญญาณคลื่นหน่อย
ครับ มึงอย่าประสาทนะน้องบางทีกูจะประสาทนะ
หวย ไปหาคุณยายมาคุณยายได้บอกว่าสักวันจะมีคนเสียเวลาอ่านี่ข้อความและวันนี้ก็คือวันนั้น
เน ย กูเกลียดไอ้ มากเลยแม่ง กูเห็นคุณยายพ่อมือทั้ง TikTok เต็มไปหมดวันไปหาคุณยายที่อุดรมายายที่อุดรบอกว่าวันหนึ่งจะมีคนเสียเวลาฟังมึงหลอนกันนี่
ถ้าวันนี้ถึงยอดเร็วจะลงเลยไหม ลุงเอครับผมเคย
หลอนลุงเอเต้นแบบจีดากอนให้ดูหน่อยค่ะลุงเอเพิ่งเต้นไปนะน้องปริญญา power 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 แต่กันแบบเช่นกันนะคะไม่ได้ใช่นะภาษาเรียก
ลุงเอครับผมทำงานเป็นพ่อค้าที่ อยากซื้อครับใช่ แล้วผมเป็น โจร ลุงเอครับผมมีความสุขมากๆเพิ่งสอบผ่านเสร็จคะแนนดีมาก
power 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 อาจารย์แกทำอะไรจะได้ยินนะ
ไปเจาะหัวนมกันไหมครับบ้าพลังพลัง น้องครับน้องที่โทรไปจองโต๊ะร้านรีจิบเพลินใช่ไหมครับผมจะบอกว่าโต๊ะเต็มนะครับขอโทษด้วย
ร้านพ่อมึงไงร้านร้านลีจิเพลินมึงก็ตั้งชื่อไปมั่วไปหมดมัน
เอนอนหรือยังลูก
ขา นอนแล้วครับ
แม่อยากรบกวนยืมเงินสัก200ค่ะ
กูไม่มี
ทั้งหมดแถวตรงธงชาติและเพลงชาติไทย
กูสับสนไปหมดแล้วยืมเงินมั่งขี้อะไรมั่งตอนนะ
ลุงเอครับบอก IA 3 2 1เพชรวิบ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 วับวับไอสัตนี่ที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 ครับ
ต้องเต้นให้มันอีก20 บาทได้หมดอ่ะหนึ่งเนี่ย
ลุงเอจ๋ามาเล่นทฤษฎีไม่พูดคำหยาบสัก10
ได้
นาทีกันทำได้เอาไป200เริ่มเลยไอควย
มึงไอ้ควายเหตุการณ์เนี่ย
วันนี้ลุงเอคอสเพลย์เป็นยังกูเวอร์ชั่นโดนหมูยอยัดหรอคะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพรุ่งนี้เอบิดจิบรีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมรีหวานหวาน
ยังกูโดนหมูยอยัดไอสัตว์ กูรู้พิกัดหมูยอ เมียมึงก็เอาหมูยอโดนกูมกหมูยอ
ลุงเอครับผมขอเลียผ้าร่องมหาสมุทรแอตแลนติกของลุงได้ไหมครับ
เมียมึงกูรู้กลัวหมูยอยัด
ลุงเอครับผมขอไอเทมวอด้าแมนเทียมเทงรูหลุงดำแบกหลุงได้ไหมครับ
และหมูยอแบบยังกู กูรู้พิกัดเมียมึง เมียมึงอยากบอกอยากอบจุหมูยอกู
ลุงเอคะวันนี้ลุงเอหล่อมากเลยค่ะหนูชอบมากเลยว่าแต่วันนี้แต่งเป็นชาวไร่หรอคะ
หมูยอกูเมียมึงบอกว่าชีบิงบิงชีบอกปิดปิดกับหมูยอกู กูรู้พิกัดแล้วเดี๋ยวกูเอาหมูยอไปฝากเมียมึง
หลบทางรถป่อเต็งตึ้งหน่อยครับลุงเอตั้งใจฟังนะครับปลานิลผมขอญาตว่ายผ่านบุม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 แม่
เนี่ย วันเดียวพันกว่าเรื่องว่าปานินขอไหว้ผ่านมึงบ้าหรือเปล่าน้อง
ลุงเอครับผมจะสะกดจิตตะลุงยืนขึ้นซะหันหลังซะหยิบกระป๋องนั้นมาซะแกจงยัดมัน
เฮ้ย
ตอนลุงเอทำอาหารให้ลูกค้าแล้วเมนูที่มีชีสลุงเอได้เหล่าหนอนเน่าเพื่อปล่อยน้ำชีสมัยครับ
เฮ้ย ไม่ใช่ ไอ้เฮ้ยเนี่ย ฟังนะเฮ้ยเนี่ยไม่ได้ตกใจมึงสะกดจิตเฮ้ยไอ้สัตว์ใครจะเช็ดเนี่ย
นักเตะคนไหนเข้าห้องน้ำเร็วติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกตอบดีเอติ๊กตอกติ๊กตอกออโต้เรดีนี่เตรียมเต้นนะครับเครื่องหมายดอลลาร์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 ลุกขึ้นทำไหม
เหนียวหมดแล้วเฮ้ยเนี่ย ครับ ก็มึงบอกเตรียมเต้นไหนควะกระโดดตบให้ดูหน่อยครับกระโดดตบ
ลุกขึ้น ครับมันช่วงดี
1 2 3นับ
กระผมนายตำรวจจูดี้ขอแจ้งจับนายปรีชาข้อหาเอาฮัมเทงเด็กอนุบาลเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหมูยอ56นกแสกปีกหักมาแล้วอะอะแอแอแอโอยเจ็บอะอะโอยแอ
เนี่ย เนี่ย
แอแอโอยอะโอยแอ
เนี่ยนกแสกปีกหัก
เจ็บจริงๆ
ดีนะครับ
ลุงเอครับผมมีสาระมาบอกครับแคร์กับรักมันต่างกัน
ดูชายชาตรี ครับ ทำไมอ่ะ
เพราะแคร์คือแป้งส่วนรักคือสบู่
อ๋อ พ่องรู้ยังเรื่องนี้
มุขสีทาบ้านตะกี้ตลกมากครับขอเก็บไว้หัวเราะต่อพรุ่งนี้นะครับ
น้องมันมีการเก็บไว้หัวเราะต่อพรุ่งนี้ด้วยน้องมันเซฟได้ด้วยว่ะไม่ใช่ซ่อม
ขอบคุณมึงมากเต้นนะครับ 3 2 1 Skibidi Toilet เมืองไม่มีท่าอื่นแล้วหรอ อีกรอบนะ3 2เต้นพ่อตาย นั่งเป็นตุ๊ด ลุงเอครับผมจะยิงจุดโทษแต่ตัดสินใจไม่ได้เลยออกสนามมาโดถามลุงว่าผมจะยิงขวาหรือซ้ายดี
โอ้โห
ฝากคนดูทุกคนกดไลค์คนละ2ทีด้วยนะครับ
มึงแข่งอยู่มึงกำลังจะจบเกมนะกำลังคลายแม็กจุดโทษ
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมขอร้อง
มึงคิดไม่ออกจะยิงซ้ายหรือขวามึงออกจากสนามมาเพื่อโดเนทรอถามกูก่อน
ลุงเอครับผมรู้สึกไม่ดีเลยวันนี้ลุงเอได้ไปเป็นประธานงานเปิดตัววัวคลอดไหมครับหลบหน่อนครับนกแสกสยายปีกมาแล้
ว่าซ้ายหรือขวาดี เยอะแยะงานพิธีดีๆเยอะแยะให้กูเป็นประธานคลอดงวย
วลุงเอครับผมเอาจีบีดไปผสมกับโจ๊กกล้วยให้หลาน1
ครับ
ขวบกินตอนนี้ยังไม่ลงจากเสาไฟหน้าบ้านเลย
น้องหลาน1 ขวบไอ้ปีนเสาไฟได้เก่งจัง
ลุงสวัสดีครับผมดีเจแมนสเง่นเก้ผมมีคำถามให้ครับลุงเอครับช่วยอวยพรให้ผมประสบความสำเร็จหน่อยครับผมจะเป็นราชาโจรสลัด
สวัสดีครับ เฮ้ย เนี่ยประสาทกูไม่แดกอยู่ยังไงวันๆน่ะ
ลุงเอครับ
ครับ
รู้จักซาไหมครับ
ซาไหนวะ
ซามิน่ามิน่าเอสเอสวากาวากาเอสเอสซามิน่ามิน่าแซงกาเลวา this time for Africa 20 บาทจะเนอะ
ลุงเอคะช่วยเต้นเพลงหมูเด้งให้หนูหน่อยนะอยากมีผัวค่ะ
กดไลค์ให้ลุงเอหน่อยครับทุกคนคนดูเป็นหมื่นกดอยู่ไม่กี่พัน
กูไม่เข้าใจว่ากูเต้นหมูเด้งแล้วมึงจะมีผัวได้ยังไงวะมั่วไปหมดแล้วเนี่ย
เสร็จแล้วเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบักอ้วน
เศร้าแบบโยงกันมั่วไปหมดไอ้กูเต้นหมูเด้งอยากมีผัวหมูเพลงหมูเด้งมันติดลิขสิทธิ์
รักลุงเอนะครับ
มาหมูเด้ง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  มาหมูเด้ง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 
ลุงเอครับถอดแว่นหน่อย
มาหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งเด้งหมูเด้ง
พบแล้วชิมแปนซีพันธุ์ใหม่ที่กินอาหารทางรูวิกซอน
มา หมูเด้ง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 เนี่ย
ตั้งแต่หนูติดตามลุงเอมาหนูยังไม่เคยเห็นเส้นผมลุงเอเลยค่ะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมรักนะเอ
เฮ้ย นี่ไงมึงไม่เห็นหรอเนี่ยมึงไม่เห็นหรอ
ตามหาสตรีมเมอร์ครับรูปประพันธ์หัวโล้นคางแยกหายเมื่อคืนลูกเพจคาดบิดไปจิบรีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเพจอีจอน
ไม่ใช่กู ไม่ใช่กูแล้ว มึงไงเพดิจอนนี่เฮียมึงอะ
ลุงเอครับผลไม้อะไรเก่งนาฏศิลป์ติ๊กตอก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 อินทผารัม
ผลไม้เฮียอะไรวะเก่งนาฏศิลป์ผลไม้อะไรวะ ผลไม้เก่ง
ลุงครับผมทำงานก่อสร้างอยู่ดีๆผมเขินมากเลยครับผมเจอคอนกรีต
ครับผลไม้เก่งนาฏศิลป์ ทำไมอ่ะ
หลอกกูเก็บสบู่เห็นมันเป็นครูมวยเลยก้มเก็บที่ไหนได้มันถ่ายทอดวิทยายุทธเข้ากูเลยฉีกไป3 วัน
คอนกรีตนะครับ
ลุงเอครับฟังผมดีๆนะครับ 3 2 1ผมขอเอาจูดี้ถูๆตรงร่องคางลุงได้ไหมครับ
ครับ ครับ มึงคางกูไม่ได้คางสาธารณะนะน้อง
สวัสดีค่ะลุงเอรักหนูไหมคะ
รักค่ะ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวหนูกด dislike ให้นะคะ
ไม่ต้องค่ะกดไลค์เธออี
ลุงเอครับผมเผลอทำจีบีด6น้องชาย3
ครับ
ขวบผมเลียไปตอนนี้น้องหยิบปืนไล่ยิงไปทั่วจังหวัดเลย
น้องมันเถื่อนเลย3 ขวบเองไงอี
เต้นบราซิลหน่อยครับจูจะจะจูจะจูจะจะจูจะจูจะจะจูจะจูเอชอบดื่มน้ำจนจะเป็นบ้าแล้วแต่ลุงเอยังกินหมาอยู่ไหมครับ
ไม่กูไม่กินหมาน้องมึงอย่าพูดไปทั่วครับ
ความดีก็เหมือนกางเกงในมีติดตัวไว้ไม่ต้องเอาออกมาโชว์
เปรียบเทียบความดีกับเกงในซะแล้วคนดูกูก่อนแล้วจริงๆเนี่ย
กริ๊งกริ๊งกริ๊ง
ฮัลโหล
เฮ้ยนี่มันแฟนคลับคาราบาวนี่หว่า
มึงนั่นแหละอี
ขอกำลังใจหน่อยครับที่บ้านคาดหวังกับผมไว้มากผมแค่อยากเป็นโฮคาเงะแล้วสู้กับอุลตราซาว
ไป ตีกูไปน้องไปเข้ามา
สวัสดีครับลุงเอจำผมได้ไหมผมดูครั้งแรก
จำได้ดี อ๋อจำไม่ค่อยได้แล้วจำไม่ได้แล้วครับ
ขออนุญาตชิงช่องตรงนี้นะลุงเอครับเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยได้ไหมครับเหนื่อยและท้อมาก
ครับ ได้ครับ เฮ้ยเป็นไรอ่ะ สู้ๆครับน้อง
ผมชัก น้ำไม่แตกสักที ลุงเอคะ
ครับ
ครับพ่อมึงอะ
พ่อมึงเถอะ
ลุงเอไปเล่นกับ SPD โคตรเสียสละเลยครับลุงคือไอดอลผมเลยครับเล่นอย่างควายเล่นก็โง่
มึงเลยเล่นอย่างควายมึงอะไรอีก
ผมมันโง่เล่นเกมก็ไม่เก่งทำตัวก็ปัญญาอ่อนแต่ทุกคนก็รักผม
เฮ้ย เฮ้ยไม่เป็นไรน้อง
ใช่แล้วครับผมคือลุงเอ ลุงเอหล่นเกมเหงาเหงาเคยดึงขนรูดวากไหมครับ
เหงาเหงาจังเลยดึงขนตูดเล่นดีกว่าเหงาไอ้เหี้ย
เฮ้ยคาวบอยขี่ม้ามาแล้วจ้าย่าย่า หมาในขอญาตหัดห้อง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 กุ๊ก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 แย่ ลุงเอเคยขึ้นเครื่องบินแล้วนึกครื้นใจเอาจูดี้ควงเป็นเฮลิคอปเตอร์ไหมครับ
กูขึ้นเครื่องบิน
ชาวบ้านบอกว่าให้ปั๊มปั๊มกันยังมาดูอีกตุดจะโบแล้วเครื่องหมายสี่เหลี่ยมฉวยชาวบ้านหลวย
กำลังจะไปถ่าย SPD ขึ้นกรุงเทพ ขึ้นกรุงเทพอยู่ดีๆเฮ้ย นึกคึ้มใจจังเลยเฮ้ยลองเอาหำควงเป็นเฮลิคอปเตอร์ดีกว่า
ลุงเอเปอร์เครื่องคิดเลขนะครับผมจะทายคำถามคิดเลขไว้ในใจ1 ถึง 100จะมาถามโดถัดไป อรหังสัมมาสัมพุทโธภัคคะวะอภิวันตาเทมิทุกคนดูอุรังอุตังยกมือไหว้ขออาหารครับ
คุบด้วยนะ
ลุงเอครับทำตามผมนะตีลังกากลับหลัง20
ครับ ครับ
ครั้งพ่อผมเสียแล้วครับทำไมต้องซ้ำเติม
พ่อมึงทำได้
ลุงเอครับลุงเอนารูโตะเบ้ซ้ายหรือขวาครับตอนมันใช้แยกเงาพันร่างมันจะเบ้ทางเดียวกันทุกตัวไหมครับ
ขอโทษครับน้อง กูไม่รู้
ลุงเอเคยเอานิ้วยัดช่องสวากไหมครับ
มึงมาถามกูว่านารูโตะเวลามันแยกร่างมันเบ้เหมือนกันทุกตัวไหม กูก็ไม่เห็นใครไปนั่งสงสัยหำนารูโตะอยู่นะวันๆเนี่ย
ลุงเอเคยคิดเชิงจีบสาวไหมครับแบบว่าเขาไม่ชอบก็เลยใช้แท่งยักษ์มหัศจรรย์ยัดมาเส้นโคซาโป้ไหมครับ
ยังไงล่ะครับ ไม่รู้พูดเหี้ยอะไรแบบเลอะเทอะไปหมดอ่ะ
ลุงเอเคยเผลอล้มแล้วอุบัติเหตุยิบจีบีบใส่ถุงยางแยงรูเจ็ดสาวน้อยจนสำเร็จความโค้ไหมครับ
คือ อุบัติเหตุอะ
ลุงเอครับนึกคลึ้มใจไอจูดี้เอาไปโม้งูหางกระดิ่งไหมครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยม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 
เดินอยู่อะ แล้ว โอ้ยอกล้มอุ้ย พอดีเลยใส่ถุง ยัดรูเจ็ดมหีจะแสงอะไรของมันน่ะ รู ไม่รู้
รักนะ
เฮ้ยขอบคุณมากครับ
หยอกหยอกไอสัตว์
มึงเลยสัส
น้ำคนสวยมาแล้วค่ะเอาหูมาใกล้ๆหน่อยค่ะหนูมีไรจะบอก
เฮ้ย ได้ขาน้องน้ำ ขา
ปัญญาอ่อนอีสัตลุงเอครับผมทำงานก่อสร้างอยู่ดีๆก็เจ็บครับผมโดนไม้อัด
มึงจะ ครับ เอาทำไมอ่ะ มึงอย่าบ้ากันไปหมดแล้วเนาะ
ลุงเอผมสังเกตมานานแล้วหน้าลุงเหมือนมีปานอะไรสักอย่างอยู่บนหน้า
ปานอะไรวะ
ปานยาอ่อน ลุงเอครับแอดนายบอกว่ายอดยังไม่ครบก็ปลูกผักไปเรื่อยเล่นโง่ๆไปเรื่อยเก็บยอดลุงเอครับผ่อนคลายนะครับผมจะร้องเพลงให้ฟังถ้าเธอรักนกแสกแ
ครับ ครับผ่อนคลาย ได้ครับ ผ่อนคลาย ประสาทแดกกว่าเดิมมีกูผ่อนคลายเฮ้ยขอบคุณกีวีด้วยนะครับลุงเอครับด่าเพื่อนผมหน่อยชื่อกรไอ้กรไอ้กร
ลุงเอครับผมรักลุงเอนะครับลุงเอรักผมไหมต้นหน่อยชูมือขึ้นหมุนหมุนหมุนแล้วโบกไปมา
ไอ้ควายมึงด่าน้องกูทำไม เจ้าจับพุงน้องกูนะมันคือน้องรักกูอ่ะมึงเข้าใจไหมไอ้กีวีมันคือน้องรักกูไอ้กร
ลุงเอครับขอกำลังใจหน่อยครับพรุ่งนี้ผมสอบขอบคุณครับ
กูไม่ได้เพราะว่าเงินนะ มึงรู้ไหมกรมึงต่อยกูไทย มึงทำน้องกู
เอเธอจำครูได้ไหมที่เราแอบสอยกันในห้องสมุดบ่อยๆไงเสียดายที่ครูติดทหารซะก่อนเครื่องหมายสี่ขอบคุณลุงเอที่
จำได้ครับ เนี่ย เดี๋ยวนะเอาดิ
stream ให้ดูนะครับพรุ่งนี้ผมจะไม่อยู่แล้ว
ขอบคุณมากครับ เฮ้ยทำไมอ่ะ
ผมคือไอรอนแมน
ไปใต้สัตว์ไปตายไหนก็ไปไปร่อนแมนไปกระทันหันอย่างเงี้ยมันประโยชน์มากเลยนะ
ลุงครับรู้ไหมครับทำไมตอนเล่นกล้ามต้องกางขาเพราะถ้ากางอาณาเขตมันจะกลายเป็นสุคุนะ
ทำไมวะ
part 2มาหรอครับรางแยกเหมือนกันเลยไม่เชื่อลุงลองไปดะผุ
น้อง แล้วคนบ้านพ่อมึงเล่นกล้ามเป็นนางกลางอาณาเขตอะไรอีเหี้ยเดียวน้อง
เบาหน่อยครับลุงไก่กรุมมิ่งโตเต็มวัยกำลังเดินเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตือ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 เครื่องหมายสี่ผมพาครอบครัวมานั่งดู
กูจะรั่วไก่กูมิ่งโตเต็มวัย
stream ลุงเอดูทุกวันเลยครับดูจนประสาทเสียต้องเข้าสีธัญญาหมดแล้ว
เฮ้ยขอบคุณ น้องมึงดีหรือไม่ดีเนี่ยไอ้เหี้ย
สวัสดี Skibidi Toilet Skibidi Toilet เต้นเป็นเกย์นั่งเป็นตุ๊ดไม่นั่งพ่องตายเอาเชี่ยไร
ขอเต้นหน่อย เอา นั่น นั่น เอา ไอ้ควาย
ลุงเอขอกำลังใจหน่อยพรุ่งนี้ไปสอบสัมภาษณ์เข้ามหาลัยกลัวไม่ติดมากเลยครับมหาลัยวัวชนลุงเอครับลุงเอเหมือนน้าออเลยครับ
ทำเหี้ยอะไรก็ไม่ได้ แม่งพวก ครับ อ๋อไหนวะ
ไม่บอก
เอาทำไมบอกหน่อยเถอะ
บอกก็ได้
อ๋ออะไรเอ่ย
ออทิสติกลุงเอทำตามนะลุกขึ้น
ไม่ลุก
นี้นะทุกคนคนปัญญาอ่อนมักทำตาม
ว้ายดีนะอีสัตว์เอา
นั่งก็โง่ ทำหน้าใส่ด้วย เอค่ะตั้งใจฟังนะคะหันซ้ายหันขวาหน้าลุงเอเหมือนกับดักเลยค่ะ
ครับ กับดักอะไรวะ
ดักดานค่ะ เอายืนหน่อย เอามือจับกางเกง ดึงขึ้นให้ตึง อุ้ยเบ้ขวาจริงด้วย เล็ก ลุงเชื่อเรื่องมนุษย์ไม่สามารถมองบนแล้วแลบลิ้นได้ อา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 จะแตกแล้วครับ
เต้าเหรอ
ลุงเอครับ
อยู่ตรงนี้ประจำเลย
พร้อมเต้นนะครับผมจะร้องเพลง3 2 1 วันเพ็ญเดือน12มองน้ำในคลองลุงเองมเก็บเหรียญ
ครับ ครับ 2 1 เพลงเฮียอะไรก็ไม่รู้
ลุงเอครับเซ็งมากเลยไปตัดผมมาบอกเอาเปิดข้างช่างบอกหมดไอคนก่อนหน้าเอาไปแล้ว
หมดน้องชงเปิดข้าวหมด
สวัสดีครับลุงเอผมเพิ่งโดเนทครั้งแรกแหลงใต้อยากโดน56ยัดจังเลยอะค่ะค่ะค่ะ
คนก่อนเราไปหมดแล้ว เฮ้ยมาสิกา มาสิกา
ไม่ต้องยิ้มไม่ใช่งู
ยัดได้ครับ
ลุงเอเคยนึกครื้นใจเอาจูดี้เหย่ปักไฟเพราะอกหักไหมครับแล้วนะไอเสื้อไอกางเกงไอถุงเท้าด่าเป็นชุด
สมมติเราเป็นซีรีส์เกาหลี อันนี้ปลั๊กไฟนะอันนี้ปลั๊กไฟ พระเอกเดินกลับมาอกหัก สุคิมาดอ
ลุงเอค่ะเปิดช่องตอกตอกจีบีดมีไก่ต้มจีบีดจริงถ้าไม่เชื่อเปิดดูเลยค่ะ
โอเซีย โอเซียกมาดา พิเซีย โอซา ปลั๊กไฟอยู่นี่
ลุงเอคะ
สกิมาดาสกิมิดา
ลุงเอคะ
บ้า เธออย่าอยู่เลยพระเอกเกาหลีบอกอย่าอยู่เลยอามใหญ่ปลั๊กไฟ
สรุปจีบีดสีไหนต้มไก่อร่อยกว่ากันคะ ลุงเอไม่ต้องเสียใจที่โดนแซวว่าเบ้ขวานะครับกิกี้หนูก็เบ้ขวาค่ะฮ่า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 
ครับ ทำไมอ่ะ น้องกิกี้แม่ควายเฮียขอภาพประกอบหน่อย
ลุงเอครับบอกนะเครื่องดื่มอะไรกินแล้วดีด
ไม่เชื่อ
ยัด
จัดพ่อมึงเถอะ
อย่ามาพูดจาแบบนี้
ขอโทษครับ
ไม่ต้องไหว้ไอ้อ้วน ลุงเอครับเมื่อเช้าผมกินชานมไข่มุกขำทั้งวันเลยครับ
มีมุก
เจอคลิปจีบิดต้มไก่ ตอนเด็กผมเห็นพ่อแม่ปั้นไข่คุงมิ่งใช้ดีมากค่ะเพื่อนบอกลองใช้แล้วเสียวมากๆค่ะสั่นถึงใจดี
เฮ้ยจริงเหรอคะ
R R E E R R
สั่น ถึงใจเอาเอาอีอย่าเอาเอาเอา
ประกาศจากซาสึเกะคางแยกค่ายอบรมเด็กรุ่นใหม่หัวใจโฮคางเงะซีซั่น2เปิดแล้วตามคำเรียกร้อง
หัวใจ หัวใจหัวกลางงี้
ลุงเอครับของที่ใช้ศึกมังกรของลุงมันพอละครับแต่ต้องใช้สมองด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเหตุผลที่ลุงคางแยกเพราะไม่มีผมให้แสกกลางเลยไปแสกคางแทนใช่ไหมครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแสกคางมัดใจสาว
แม่งกูจะบ้า แม่งใครก็ไปตั้งโรงเรียนไอ้สัตว์เด็กไทยหัวใจหัวกลางงี้ หนอคนมันพ่อมึงแสกคางแทนน่ะ คนนี้คางแสกกลาง
ลุงเอนี้อาจจะเป็นโดเนทสุดท้ายของผมแล้วนะครับ
มันเจ็บตรงไหนวะ เฮ้ยไปไหนอีกอะ
เพราะไปชักว่าวก่อนเดทมาดูใหม่ ลุงเอครับสัตว์อะไรร้องไห้
ครับ สัตว์อะไรวะ
เฉลยนกแสกแ
สัตว์หลอนจริงๆนะพวกเหี้ยเนี่ย
ถอดหูฟังหน่อยครับขอนินทาหน่องคางซีเครตหัวซีดาน
อะไรอ่ะตูนนะครับ Happy birthday to you อ้าวอ้าว Happy birthday to you อ้าวอ้าว
ลุงโง่ค่ะไข่คุงมิ่งใช้ดีมาก ค่ะใช้อีกด้านสั่นถึงหีเลยค่ะ
Happy birthday Happy birthday Happy birthday น้องตูนอ้าวอ้าว
ลุงเอสุดหล่อครับแฮปเพื่อนผมหน่อยครับเพื่อนผมชื่อแวนมันอยากเป็นนักวิ่งทีมชาติครับสาธุลุงเอครับถ้าเราเอาจูดี้เข้าตู้เย็นแล้วเอาออกมาน้ำมันจะเป็นวุ้นไหม
ครับ มึงอยากรู้แค่ว่าหำจะเป็นวุ้นไหมแค่นี้จริงๆเหรอน้องชีวิตมึงอ่ะกูจะหลุด
คนดูเหลือ 1,000 ผมคือหนึ่งในนั้นถ้าคนดูเหลือ 100ผมคือหนึ่งในนั้นถ้าไม่มีคนดูลุงแปลว่าผมไปชักว่าว
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห
ลุงเอครับผมเศร้ามากครับพ่อแม่ผมเสียตั้งแต่เด็ก
ครับ เฮ้ยใช่แล้วครับอีกอะ
ใช่แล้วพ่องูอาหัดจริงจังโศก ผมชอบพี่มากเลยครับติดตามมานานมากครับ FC ครับพี่โหน่ง
คีบีดีหมูเด้ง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  มาหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
ลุงเอผมให้กำลังลุงคิดว่าใส่ถุงยางปลอดภัยไหมครับแต่ผมว่าไม่ปลอดภัยขนาดผมใส่ยังโดนผัวเขาต่อยเลยครับ
ทำไมอ่ะ โอ้โหกูก็ว่าไม่ปลอดภัยแล้วอย่างเงี้ย
ลุงเอว่าคนชื่อน้ำหน่อยมันแย่งขนมหนูกินอยู่หนูจะร้องไห้แอะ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 
ครับ อีน้ำมึงอย่าแย่งขนมกูจะลวกกูต้องมานั่งห้ามพวกมึงเนี่ยแต่ละตัวเนี่ยลดให้ดูหน่อยครับ
ลุงเอครับคุณย่าเคยพูด ใครขยะเป็นเกล
น้องกูไม่เต้นนะไม่ใช่ว่าจะมาจ่ายเงินแล้วเต้นจ่ายเงินแล้วเต้นกูตายพอดีร่างกายกูมี limit น้อง
ลุงที่สุดจะฮื้อทำพ่อหรอ
กำลังกายกันดีกว่า เอา ย่ำเท้าจ้า รู้ไหมออกกำลังกายมันดียังไงมันจะช่วยเบิกทวารทั้งเจ็ดเบาหวานจะลด
ลุงครับขอกำลังใจหน่อยครับเรียนจบแล้วยังไม่มีงานทำเลย
ผดผื่นจะหายไปกรวยไตจะกลับมาใสสะอาดเลือดฝาดจะกลับมาหน้าจะเด้งเด้งเด้ง
จบจากฮอกวอตส์ วันนี้หนูเหนื่อยมากเลยค่ะลุงเอยิ้มให้หนูหน่อยได้ไหม
สมองจะแล่นปรี
เหมือนฟันเป็นแมง ลุงเอเคยคิดเชิงคณิตศาสตร์ไหมครับครูบอกให้ถอดรูทแต่เผลอถอดกางเกงแทนเลยยอมของตัวเอง
ท่าแรกท่าโบกแท็กซี่เอา ยื่นแขนออกมากันเร็วต่อจากนั้นก็
ดื่มเหล้าไม่ดีนะครับตอนนี้เพื่อนผมเสียแล้ว
สะบัดแขน ซ้าย
มันไปดื่มใกล้เปรต
ขวา โบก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 
ลุงครับเล่นเป่ายิงฉุบกันครับแพ้ 3-8 คอนอ้อลืมครับเสมอ5
ลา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 
ปะครับอ่าวร้องอีก
ลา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 ท่าต่อไปท่ารีดผ้าจับเตารีดบิดเอวไปด้วยบิดบิดบิดเอวต้องบิดบิดบิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิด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 
ลุงเอครับ เขาบอกว่าคนจูดี้ใหญ่เขาใช้ทีบีดล้างหน้ากันนะครับ แชร์ลงกลุ่มเหยื่อของปีเตอร์เดนผมอ่านมาว่าในอนาคต AI จะเหมือนมนุษย์ผมเลยซ้อมเอากับของเล่นหุ่นยนต์เผื่อได้เมียเป็น
เฮ้ย
AI
โอ้โห
ลุงเอครับสาระนะครับถ้าจะออกตามหาวันพีชผมจะออกทางแม่น้ำโขงหรือพัทยาดีครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจากลุงไฝ
ครับ อ่ะ น้องมันจะไปหาวันพีชแม่น้ำโขงนี่ไง
ลุงเอครับใครขยับเป็นเกย์
นี่ไงกูหยับแม่งเลยกูเหนื่อยแล้วเขา
ทำตามนะครับ ยืนขึ้น
ปู
หันหลังก้าวข้างหน้า2 ก้าวหันซ้ายก้าวไป2 ก้าวเยสเลย
ปู พอน่ากลัว
ข่าวด่วนโจรวิ่งหนีเข้าไปในโรงหนังตำรวจปิดล้อมทางออกไว้หมดแล้วโจรเลยหนีไปออกทางเข้า
เฮ้ย โอ้โหปิดล้อมทางออกไม่หมดแล้วนี่ครับ
ลุงเอคอโทเดอร์อามาไน
อามาในฮิคนดูหลักสิบครับ
ลุงเอครับช่วยหางานให้หน่อยครับจบป.6 หาเงินเดือน120,000หยุดเสาร์อาทิตย์
แพ้พ่อผมหงายเถอะ
ลุงเอสุดสวยครับผลไม้อะไรถามยานพาหนะติ๊กตอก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 เฉลย
ครับ ผลไม้ถามยานพาหนะผลไม้เลยวะ
สับ ปะ รถ
ผลไม้ถามยานพาหนะสับปะรถ
ก่อนจะขอนึ่งแปะ ลุงเอนี่ลูฟี่นะโทรหาตำรวจน้ำให้หน่อยเอเรือซันนี่ติดอวนอยู่ภูเก็ตเนี่ยกูลอยคอมาวันหนึ่งแล้ว
เฮ้ย น้องน้องน้อง เรือซันนี่ติดอยู่ภูเก็ตใครช่วยมันหน่อยเร็วคุณอยาก
โปรดขอโทษค่ะไม่สามารถติดต่อเลขหมายปลายคางที่ท่านแยกได้ในขณะนี้กรุณาติดคางใหม่อีกครั้ง
มึงจับ น้องดูมันพูดเลยไม่สามารถติดต่อเลขหมายปลายคาง
ลุงเอครับลุงเคยคิดเชิงอะไรก็คูเหวยดังอยู่แล้ว
ที่ท่านแยก กรุณาเชื่อมคางใหม่อีกครั้งน้อง
พรุ่งนี้ผมไปค่ายลูกเสือคิดว่าผมจะรอดกลับมาไหมครับ
รอดน้องมึงไปตายโหงเหรอแค่คล้ายลูกเสือ
สตรีมตอนไปเยี่ยมยายที่หมู่บ้านในอุดรยายให้ข้อคิดดียายบอกว่าวันหนึ่งจะมีคนเสียเวลาฟังมาฟัง
กูเกลียดจริงๆเลยเสียเวลาเพราะคน
ลุงเอครับขอกำลังในการไลฟ์หน่อยครับผมโดนปิดกั้นตลอดเลย
ครับ
ผมไลฟ์สดชักว้าวออนไลน์ ลุงครับขอเอาแท่งโดเรมอนยัดรูปประตูไปไหนของลุงก็ได้หน่อยครับ
ทุกคนฝากกดไลค์กูหน่อยประสาทจะแดงจริงแล้ว
บุ๋มบุ๋มบุ๋มโทษเด้อเอที่ตอนนี้ข่อยบ่ได้ศูนย์เพื่อเจ้าบ่ได้แคนไผ่ทั้งนั้นเหนือฟ้าข้ายังทีสองคาง
มึงพูดอะไรน้องมึงเบียวเหี้ยอะไรนักหนาเนี่ย
ลุงเอหน้าเหมือนพี่ปันเลยครับปัญญาอ่อน
ปันไหนวะมึงนั่นแหละมึงนั่นแหละมึงบอกตัวเองเถอะ
ดาราคนไหนสุขภาพไม่ดี
ใครวะดาราสุขภาพไม่ดี
ชาลีชักดิ้น
ชาลีชักดิ้นน้องดาราสุขภาพไม่ดี
ผมขอโทษที่โดเนทนกแสกบ่อยเกินไปนะครับ
ดีแล้วน้อง เนี่ย น้องหน้าสิวหน้าขวานนาวาเต็มตีนกูอยู่
กล่อมลูกแบบครับ
มึงอย่าเพิ่งมากล่อมน้องแป๊บนึงแป๊บนึง น้องแป๊บนึงน้องกูจะบ้าอี ประสาทจะแดกกู
ข้อมูลครับถ้าใกล้ปราสาทจะมีเสียงครับเสียงประมาณนี้
เนี่ยข้อมูล เสียงนกแสกอีบินใกล้ประสาทมึงจะหลับกูเนี่ยจะประสาทแล้วอี
ทำไมเอหล่อจังครับ
นี่แหละเสียงเนี่ยประสาทแดกกูนี่แหละ
หล่อแต่กระเดื่อเหลือแต่ผมไปหาหมอบอกว่าผมเจ็บแป๊บแป๊บที่หน้าอกครับหมอบอก
ไอ้ เฮ้ย
เจ็บแป๊บแป๊บก็ดีแล้วดีกว่าเจ็บนานๆผมควรทำไง
โอ้โห เปลี่ยนหมอเถอะไอ้เหี้ย
เหนื่อยใช่ไหมไปนอนโซฟาสัก1
เหนื่อย
นาที หนูขอขับรถเข้ารูวันเวของลุงได้ไหมคะข้างหลังสี่เหลี่ยมรักลุง
กูไม่มีรวนเวอีดอกกูไม่มีรวนเวเบิร์ดเดย์ครับน้องพอสนะครับมีความสุขมากๆเหมือนกันนะครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
คุณมากๆครับ ขอดูดหัวนมหน่อย
ไอ้เหี้ย
ผมอยากมีเมีย
ไอ้ควาย
ลุงมาเป็นเมียผมเถอะ
ปรับฟิวไม่ทันขอตรงๆเลย
ลุงเสก
สีมึงอะน้อง
โลโซร้องเพลงเพราะไหมครับจะถามเฉยๆแค่นี้ก็ด่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลุงเอเปลี่ยนไป
อ๋อ ขอโทษครับพี่ ไม่ได้เปลี่ยนคือไม่รู้อยู่ดีๆก็เสกเฉยๆผมก็งงไง
ไอเอหมาอะไรเอครับปลาดาวใครเป็นคนผ่อนครับ
ครับ กูไม่รู้ไม่ต้องไปเสือกปลามันหรอกนะใครจะผ่อนก็เรื่องของมันเถอะ
ลุงเอครับทำไม่ฟรุตบอลต้องเล่น12คนคลิปติ๊กตอกติ๊กตอกถ้าลั่นคนเดียวเรียกชักว่าเอาครับ
เล่นคนเดียวเล็กชักว่าวนี่เหี้ย
เล็ด Skibidi Toilet Skibidi Toilet Skibidi Toilet โยมเอฝากถึงกุฏิข้างๆให้อาตมาหน่อยว่าพรรษาไม่เกี่ยวสายเดี่ยวได้หมด
ทำไมอ่ะ น้องอาตมาเขาเตือนแล้วนะภาษาไม่เกี่ยวใส่เดียวได้หมดนะ
ลุงเอเคยอยู่คนเดียวเดินเดินอยู่แล้วเกิดสะดุดล้มลงไปแล้วเขินมากเลยทำเป็นกระเด่าพื้นไปเลย
สะดุดล้ม เขินมาก เดี๋ยวน้องเอจำลองเหตุการณ์ให้ดูนะครับนะ
เพิ่มเติมคืออ้วนขึ้น
วิ เฮ้ย
ลุงเอคะทำไมปลาถึงต้องวางไข่ติ๊กตอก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 ลุงครับมีสาวมาดูไลฟ์เยอะเลยครับผมต้องซื้อถุงยางเลยไหมครับ
น้องเขาไม่เอามึงหรอกไอ้ควาย
โงกุลมาแววฮาเมฮาเม
น้องมึงอย่ามาฮาเมฮาเมเถอะครับ
เฟื่อนาชีโกนาจีนาโวกาโวอากาโวกาแวกาโว
น้องมันง้างมาฮาเมฮาเมฮาเมแล้วกลายเป็นจะมีจะพืชได้ไงเนี่ยอ๋อฮาเมฮาเมมันกลายเป็นฮาเมพืชได้ไงวะ
ใครอยู่ข้างหลัง
แม่มึงมั่ง
ถึงกับด่าพ่อแม่อัตตามาเลยเหรอโยม
เฮ้ย ขอโทษครับ
ลุงเอว่างไหมครับ
ว่างครับ
พี่หนุ่มอยากเชิญลุงเอมา
ไม่ว่างนะครับ
กระแสมาคุยกันหน่อยครับ
ไม่
สรรพากรด้วยครับ
ไม่ค่อยได้ว่างนะครับช่วงนี้ติดธุระเยอะครับงานเยอะ
อยากลุงเอคือแฟนหนูตาบอดทำยังไงดีคะแต่ไม่เป็นไรตานี้เจ้ากินตาหน้าลงใหม่ค่ะ
ไปไหนก็ไปไปอีดอกไปพาผัวงไปด้วยไปตาบอด
เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Let's go ชวนมาขยับเข้า in my zone
จะหายไปรวยไตจะกลับมาใสสะอาด
มุกไม่ฮาพาเครียดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพญานาคอยู่จังหวัดอะไรติ๊กตอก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 เฉลยอยู่ข้างกล่องไม้ขีด ขอหนึ่งแปดครับลุง
ท่าแรกท่าโบกแท็กซี่เอา
จำได้ว่าตอนไปเจอยายคนหนึ่งที่จังหวัดอุบลยายบอกว่าจะได้เจอไอ้อ้วนมานั่งเล่นเกมโง่
ขวาโบก
สองรุ่นเอรับไม่ไหวเอมี่คูเดียวให้ไปตั้งสองแท่งทั้งปริงและเป่าฝันไปหรือเอ
ท่าต่อไปท่ารีดผ้า
ลุงเอครับขอให้ตกตายนะครับ
บิดเอวต้องบิดบิดบิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิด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 
ขออนุญาตช้างเดินนะครับแป้นแป้นแป้นแอแปรนอไมยมกแอแปแปแปเปเปแปรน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 แปรรอไมยมกแปรนอนอนอแอ สวัสดีครับลุงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทางเลี้ยวซ้ายทางเลี้ยวขวาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทางสามแยก ดีครับลุงเอ birthday แฟนผมอยู่กันนานนมจวบจนวันตายดีครับลุง HD เพลหน่อยครับส่วนผมคิว